ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้นะคะมาแม่เจริญค่ะ
นี่ค่ะ กะเพราเหรอ
หนองมน
กับข้าวหนองมน วันนี้มากินชลบุรีค่ะ
ก็อร่อย
เขาบอกว่าพริกน้ำปลาอร่อยนะคะ
ใช้ได้ อร่อย
อร่อยไหมพริกน้ำปลา มี
อร่อย
ไม่คนละครกกันเลย
มาทานด้วยกันนะคะ
ได้ไหม
อืม
ออกเร็วๆมา
อ๋อหนูไม่เห็น
มี
เร็วๆเข้าไป
สวัสดีค่ะ
ห่อหมกก็ใช้ได้ อร่อยนะใช้ได้นะ
เพราะว่าเขาก็เป็น ทะยางด้วยว่าไม่อะไหม
อร่อย
เอาย่างได้เหมือนอะไรปะ
ไข่เขามันดีนะแม่นะ
เนาะ
ขอโทษด้วยนะคะ
โอ้ทำไมมันเหมือนกันเลย
ตัวนี้เป็นทะเลรวมครับพี่ อันนี้จะไม่เผ็ดไม่ได้ใส่พริก
แม่เอาวางนี่ก่อน
แต่นี่เป็นข้าวแห้งค่ะ
ทะเลรวมค่ะ กั้งอีกแล้วเหรอ
เออ
กับปู
งงเลย
ไม่ใช่
ด้านล่างอาจจะมีอย่างอื่นครับ
ไม่ถึงเซอร์ไพรส์แล้วมั้ย
signature กั้ง
อร่อยไหมพี่ห่อหมก
อร่อย
อร่อยค่ะ
สั่งเพิ่มได้นะครับเอากลับบ้านก็ได้พี่
แล้วก็มี
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ
ใช่ ห่อหมกก็อร่อยนะ
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ห่อหมกอันนี้ร้านเราเติบโตได้จากห่อหมกนะครับ
จริง
หาบขายตั้งแต่อันละบาทนะครับหมกละบาท
อืม อืม
อร่อย
ห่อเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ห่อละ 100ครับ
100
อ๋อ ก็สมราคาค่ะ
ก็อร่อยนะ พริกน้ำปลาอร่อยสุด
พริกน้ำปลาก็อร่อยจริงๆค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนั้นลูกค้าบอกว่าซื้อห่อหมกที่ไหนไม่พริกน้ำปลา
เออพริกน้ำปลาอร่อย
มีลูกด้วยอ่ะ มีลูกด้วย
อร่อยถูกใจไตถูกตับ
อันนี้คุณแม่เจ้าของร้านทำให้เลยนะครับกับข้าว
ค่ะ
เหรออุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลย
คุณแม่ออกมาจากในห้องเลยเมื่อกี้เห็น
นี่นะคะ กั้งตัวใหญ่ๆ
เพราะว่าพ่อครัวหยุดแล้วใช่ไหม
อ๋อถ้าเป็นคนทำอาหารของเราจะเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อแม่ครัวหยุดแล้วแม่เลยไปทำให้
อันนี้คือคล้ายๆกัน
มันเหลือไว้ไหนตัวไหน
อร่อยไหมมี
ตรงนี้แหละ
ได้
ช้อนเหรอ
อืมก็อร่อย
เอาไว้
มาอร่อยไหม
แต่มันใกล้เคียงกันไงสองอย่างนี้คือเหมือนกันอ่ะ
แม่สั่งมาเหมือนกันไง
พอละแม่ไม่ได้สั่งค่ะ
มีไหม
เขาแนะนำ
ไว้ตรงนี้เอาไว้ยาว
อ๋อ แม่ขอห่อหมกหน่อยได้ไหม
ดาวที่เราเรียงเนี่ยกองสีฟ้า
มาทานด้วยกันนะคะ
ตรงที่เราเอาอาหารมาเสิร์ฟไว้ตรงนั้นอ่ะเห็นไหมเออนั่นแหละเอาใส่ให้หมดเลย
หนูข้าวได้อีกนะคะ
นี่ค่ะ ให้โดนพริก
เมื่อกี้กินข้าวหลามไปเยอะไง
ให้โดนพริกหน่อยอร่อย นี่
โอ้ยกะเพรา
ต้องกินกับอันนี้พริกน้ำปลา
ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดิพี่มา
นี่ไงมา
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราด
โอ๊ยเผ็ดแล้วค่ะ เป็นไงคะคุณแม่ เพิ่มข้าวแล้วค่ะ
ไม่อยากพูดเพราะอร่อย
ตัวนี้ให้ชิมนะครับ
อืมไหม สุดหล่ออะไรไหมให้ชิมคะ
น้ำตาลสดครับเผื่ออยากเอากลับบ้าน ซื้อกลับบ้านได้นะ
<laughs> น้ำตาลสด
มันก็อร่อยจริงเดียว
กินวันนี้เข้าโรงพยาบาลพรุ่งนี้
รู้สึกเหมือนน้ำมะพร้าวเลย
อร่อยนะ
เป็นน้ำตาลโตนดแท้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านอยู่ค่ะขวดเท่าไหร่คะ
ข้าวแม่โขงก็80 บาทครับหนูให้3
อืม
ขวด200เลยพี่เอาไหม
จัดไปจัดไป จัด
รับไหมครับ
รับ
3 ขวด200เนาะ
ขวดแม่โขงเหรอ
ก็ขวดแม่โขงเลยครับ
อ๋อ
นี่อุ่นห่อหมกมาอีกอันหนึ่งได้ไหมเอาไปอินทรีนะไออย่างอื่น
ได้ครับเอาไปสิ
เอาย่างดิแม่
ไม่เอา ย่างอะไรเขาก็ย่างอะไร
รอไปซื้อตังเลย
เขาก็อุ่น
หมื่นเลยเหรอ
สั่งมาเรื่อยๆนะคะ
แปด
นี่ค่ะ
ป้าว่าอันนี้มันเหมือนกันไง
อันนี้สดอันนี้ไม่สด
อืม
อ๋อ
แต่ว่าไม่น่า
ไม่ต้องราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด เออต้องราดน้ำจิ้ม เล่นจริงอีกอย่างเดียวไม่ได้กินกั้งไง
กินแล้วมัน
หนูก็ไม่ชอบแต่ว่าลองลองหน่อยสิ มันเหมือนตะขาบก็เลยไม่
เนื้อคล้ายๆกุ้งเลยไม่บอก
พี่โบคิดไปเองไงนึกว่ามันตะขาบก็เลยไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
มันแน่นๆ
ไม่เคยกินเลย ลองดู
เอาหางก่อนออกนะ
นอ เนี่ย
ไป ไม่ได้
ต้องราดน้ำจิ้มนะพี่มานะ
เนี่ยนะ
มีข้าวเหลืออีกนะ
งง
มันคือไข่อะไร
ไข่ปลาริวกิว
เธอไปดูเดี๋ยวกองจ่ายแกงส้มมา
พี่มาบอกว่าอร่อย
แม่สั่งอะไรให้หนูหน่อย
เอาอะไร
นั่นแหละ
ห่อหมกก่อนแล้วกุ้ง
กุ้งอ่ะ นี่นะวะโอ๊ย
อืม หอยตลับเนี่ย
มีหอยตลับด้วยเหรอ
นี่ไงหอย
ตลก
นี่ไงหอยตลับ แต่เราต้องเอาน้ำจิ้มเนี่ยมาจิ้ม เนี่ยเราต้องราดกันเนี่ยแม่เตียวกั้งไปเนี่ย
ตั้ง จะจืดไปหน่อย
ไม่ทำมีการตลาดเก่งอะ การตลาดเออต้องใส่น้ำจิ้มหน่อยอร่อย
อืม
present น่าดูเลยอะแม่ค้าน่ารักเออ
ของสดทุกอย่าง ขอค่ารีวิว50%เด้อ อุ้ย
ไม่พอใจทำอะไรทำแม่
ไม่ใช่ยุง เขาไม่ให้หรอกค่ะเขาดังแล้ว
มีน้ำตาลสดนะคะ
ไม่ให้ก็ไม่เอา
จริงๆลดอยู่แล้วหรือเปล่าว่า3 ขวด 200
ไม่ใช่ครับความจริงสัก204 8 3 24 240อันนี้คุณแม่ไม่รู้นะอันนี้หนูให้เอง
น่ารักที่สุดเก็บไว้เป็นความลับกันจ้ะ ไม่ต้องพูดกับคุณแม่นะ
อ๋อได้ครับ ถูบ้านอยู่ครับ
เฮ้ย ฝาร่วง
แสดงว่าเธออยู่กับเขามานาน
เอาเพิ่มไหมครับน้ำเปล่า
ไม่ค่ะ เขาจะลูกหลาน มีแล้ว
นี่นะคะกับข้าว
เขากลับมา
ทำไมเอ็มไหววะ
ถ้าอยู่ไม่นานค่ะพี่
ไปเล่น
เรื่องจริงค่ะ
เหรอ
ค่ะ แต่เขาจะรักเราตรงที่เราขายของเก่ง
เออ
ใช่
ทำยอดให้เขาไง
ใช่
เศรษฐกิจอย่างเงี้ย อยู่ที่ความตั้งใจเนาะ
นี่เมียกู
ค่ะ
มาแล้วจ้ะ ห่อหนึ่ง วางเลยจ้ะ ตกลงกินสี่ห่อแล้วนะห่อหมกเนาะ
อืม
อร่อย
อิ่มแล้วหนูไม่เอาแล้ว กินข้าวหลามเยอะมากแล้วหนูแน่นแล้ว
พี่มาเข้ามีอีกนะ หน่อยนึงได้นะ
แม่ ปิดคลิปไปหน่อย
ขอบคุณนะคะสำหรับ
ก็กินชิมทุเรียนกับไอ้นั่นของเขามา
ยอดไลค์ ยอดแชร์ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะวันนี้มากินกับครอบครัวตัวกลมค่ะพี่สาว ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงอร่อยอร่อย